ใช่รถที่เตรียมไอ้ใช่ สองห้าป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
ผมไม่มีอะไรติดตัวเลย
ไม่เป็นไรมันแค่สืบเฉยๆภารกิจแรก
ใช่แล้วใช่แล้วบี
คุณเอารถคันนี้ไปได้เลย ถ้าเจอคนข้างทางหรือว่าผู้ด่าน checkpoint แล้วพวกนี้ก็คุณก็บอกว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะรู้กันเอง
ก๊อปปี้มีอะไรที่เราควรระวังไหม
พวกโจรดักข้างทางอ่ะ ช่วงนี้มันระบาดมันจะชอบปล้นนักท่องเที่ยว ระวังตัวด้วยมันอาจจะมี หนึ่งมากสุดก็อาจจะเป็นสิบ
ไฮโลนายเช็คร่างกายนายหน่อยนะมันจะเจ็บอ่ะ
โอเคแค่นี้แหละฉันขอตัว
โดนหินบาดเลยเมื่อกี้
Thank you
แต่ไม่มีผ้าพันแผลครับ
ปากการังทิ่มตีนเปล่า
ข้างหลังเป็นไงบ้างครับเย็นสบายดีไหมปรับแอร์ไหมพอดีไม่มี เอ ซี อ่ะ ดีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนรอก่อน โจรปะวะเฮ้ยหลบหลบ
Contact contact
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออตรงทาง
เฮ้ยโจรโจรโจร
ต้องเก็บรถ
ข้างหลังเตรียมตัว
ไปจากไหนกันเนี่ย
นักท่องเที่ยวครับผม
เก็บอาวุธ
เอ้ยพวกเราเป็นนักท่องเที่ยว
เก็บอาวุธ
เรามาเที่ยวเรามาเที่ยว
อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้อย่าขยับ
โอเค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 ได้ได้ได้
เราเรามีแต่
เอออยากขยับเข้ามา
เรามีแค่อุปกรณ์ตั้งแคมป์เราไม่มีอะไรเลย
อ่าให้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 เดี๋ยวผมให้เองอะเอาเอาดิโทรศัพท์ไปอะเอาโทรศัพท์ไปโอเคเปล่า โทรศัพท์อะโทรศัพท์เอาน้ำไปด้วยหิวน้ำป่ะอาหารไปด้วย
มันก้มอยู่มันก้มอยู่
ฮอฮอ
มากคิดมากคิดมาก
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับผม
รอคำสั่งจากฮันเตอร์
เอาไปอาหารแบบนี้ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย
อาหารเนี่ย
รอแม่งไว้เลย
ผมซื้อผมซื้อจากไอ้ eBay มา
return นะ return นะ
โอเคโอเค
eBay รู้จัก eBay ซื้อออนไลน์ไง ซื้อออนไลน์
ไงวะเนี่ย
มันก็กินเหมือนขนมปังอ่ะจิ้มจิ้มแยมมีแยมมีเวฟอ่ะเวฟอาหารได้ ใส่หม้อต้ม
พวกแกมาจากไหนวะเนี่ย
ฮะ
มาจากไหนวะ
มา
เรานั่งเรือมานั่งเรือนั่งเรือสำราญมา
เราเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากเข้ามา
คุณเรามาจากรัสเซีย
Hello my name
โอ้คนรัสเซียด้วยวะ ฉันเป็นคนเกาะที่นี่แหละ
สบายดีไหมสบายดี
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
คนรัสเซีย
โอเคโอเค
ชอบรัสเซียฉันชอบรัสเซีย
ใช่ใช่ฉันมาจากรัสเซีย
นายมาคนเดียวเหรอ
I'm from Russia I'm from Russia
อะไร
มาคนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยได้ไหมอ่ะ
พวกเดียวกันไม่น่าคุยยากหรอก
ขึ้นไปส่งไหนด้วย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าสู้กันสู้กัน
เฮ้ยทำไมมี วี ไอ พี ด้วยวะ
ฉันมาอ่าเป็นพวกแบบถ่ายถ่ายถ่ายทำสารคดีเนี่ยเป็นบัตร วี พี เนี่ย
โอ้
แต่ว่าที่นี่มันมีสัตว์พวกสัตว์ป่าสงวนอะไรเงี้ยฉันชอบมาถ่าย
เนี่ยเรามีกล้องเรามีกล้องเรามีกล้อง
ไอ้หานี่เปย์ด้วย
เรามีกล้องมีกล้อง
เอ้ย
ก็เพราะว่าเราต้องไปเดินป่าไงการเดินหลงอ่ะเพราะว่าเราต้องเข้าไปถ่ายสารคดีป่า
โอเค
แล้วแขนนายเป็นไรล่ะแขนนายเป็นไรล่ะแขนขวานายน่ะ
เดี๋ยวขวาชัดเหรอ
ใช่ดาบจริงนะพวก
มันเป็นอย่างนี้ไม่ร้อนเกินแล้วล่ะ
ไอ้พวกนายเอาปืนลดลงได้ไหมพวก
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไอ้นายเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านายรถรถปืนลงถ่ายรูปกันดีกว่า
เฮ้ยถ่ายรูปชัดด้วยนายจะไปส่งตำรวจไหมเนี่ย
ไม่โชว์
ไม่ไม่ไม่เราเป็นคนรัสเซียพวกพวก
โจร
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โจรไปเฉยให้อาหาร
ไปเข้าไปเข้าไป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 
ถอยถอยออกมา copy copy
เฮ้ยนี่มีปืน
เรา
Man down man down man down
ใครโชว์ปืนปะ
Suspect clear Suspect clear
เอ้ยเฮีย
คือเขากดเขากด
ไอ้เหี้ยใครทำแตกวะสัส
ลากขึ้นรถละ
เดี๋ยวมี body bag ปะมีใคร body bag มาปะ
คันหน้าจะออกมานะ
ไม่ได้ออกมานะ
ขับไปก่อน
คันหน้าขับไปก่อนนะ
ที่หน้าอก
เลย
เราขับรถตาม
เอาทีเกีย
ไม่ต้องทิ้งไว้อย่างงี้แหละ
ต้องเนียนๆไว้เพราะคนมาเห็น
คอยเช็คพอยคุยกันเอง
ลาเออเดี๋ยวผม
Checkpoint checkpoint
อะไร
คนไหนเนี่ย
อะไรนะ
คนไหนเนี่ย
คนไหนอะไร
คนไหน
เราเป็นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
ใช่
มาคันเดียวอ่ะ
เขามาสองคันน่ะเรามีคนมาอีกแต่ว่าอีกคันหนึ่งกำลังตามมาเขายางแตกเขาเปลี่ยนยางอยู่
อ๋อเห็นละ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอเคเข้าไปเลย
โอเคไปเลย
Copy
อุ้ยหมอแข็งแรง
ไปไปไปเอาไปวางได้เลยเดี๋ยวฉันไปตามหมอก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวขยับรถให้
ถ่ายรูปไป
แค่นั้นแหละ
โอเค
แล้วก็พยายามอย่าถือของหรือเดินออกไปด้านนอกคิวมันจะมีพวกคอยจับมองเราอยู่ แต่ในนี้เขาได้จะส่งหน่วยลาดตระเวนรอบๆเขาเนี่ยไม่น่ามีใครเข้ามา
อืมดี
แค่นั้นแหละ เดินทัวร์เบียดก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันทำธุระกัน มีอะไรก็ติดต่อออฟฟิศไม่ใช่ห้องประชุมนะ แต่มันจะเป็นแบบ เออเลี้ยวซ้ายเข้าไปมันจะเป็นห้องส่วนตัว ฉันจะนั่งอยู่นั้น
โอเค เดี๋ยวฉันขอคุยด้วยหน่อยพวก
โม
มานี่มานี่หน่อยพวก
โคตรเล่นเลยกู
แต่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย go go
โอ้ยทำไมนั่งแล้วมันต้องใส่หัวด้วย คอยหักนะ
ไอห้อง brief room นี่ไม่กลัวโดนขโมยความลับเลยทำด้วยสังกะสีเนี่ย
อ้าวเนียนไง
โอเคครับผม
โอเค ตามที่ เอ่อคุณน่าจะได้รับเอกสารไปตอนนี้ Hunter ทีมได้หายตัวไป Hunter ทีมสาม เออติดต่อครั้งล่าสุดเหมือนเขาจะอยู่เมืองทางตอนใต้ของ เอช คิว ทาง South East ที่เมือง เวลูวิเทีย ที่กีดเอ่อศูนย์สามสามศูนย์หกหนึ่ง แถวนั้นมันจะเป็นเอ่อหมู่บ้านรกร้าง จะเป็นเศษตึก แต่อยากให้คุณเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ เอ่อนำ body bag ไปด้วยเผื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว ทีมเขาจะมีทั้งหมดสี่คน ในอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ แต่ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือตาย ระวังตัวด้วยเพราะว่าในพื้นที่อาจจะมี enemy อยู่ แล้วก็ถ้ามีเอกสารอะไรก็เก็บมาเก็บมาด้วย แค่นั้นแหละ เตรียมจัดของเดี๋ยวจะเดินทางกันด้วยฮอ จะมีชิวอี้ลำสีดำจะมารับพวกคุณไหม เดี๋ยว แอล ซี จะบอกอีกทีนึง
ก๊อปปี้
แต่งตัวเป็น undercover ไป
เข้าเลยเข้าเลย เข้าไปเข้าเลย
กาแฟ
Hunter One ขึ้นไปเลย
ไป
มันครีม ขับรถน่ากลัวแน่
อีก็คอร์สไปได้
ไอ้ Hunter One คันแดงเลย
โอเค Hunter One red มาคันแดง
ก๊อปปี้
แล้วยิ่งเราลงมาจากภูเขาดูนะ อาจจะได้เจอโจรภูเขานะ
เฮ้ยลงไปภูเขาแล้วเจอเจอภูเขาได้ยังไง
ก็ไม่รู้ อาจจะเจอก็ได้
โจรอยากเจอลูกทองทองที่อกเราไหมอะ
เออ
โอ้ย
เอาให้มันกินสักลูก โอ้โหทางลง
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
ดีแล้วกูขับมาไม่เร็วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย I believe I can fly เลยทีเดียวไอ้เหี้ย
ทวนภารกิจอ่ะ เอส แอล
เออเราจะให้ Hunter หนึ่งเข้าไปจอดแล้วก็ถือเป็นปืนพกไว้เก็บตัวแล้วก็ดูลาดราวอย่าเข้าไปใกล้ถ้าเป็นไอ้ unknown contact ที่มันติดอาวุธคอยสังเกตไว้ก่อนเดี๋ยวจะขอประสานงานกับ เอช คิว อีกที
ตอนลงรถเราต้องเอาปืนปืนไว้ปืนกระกอบไว้รถนะ
ก็ปี้เพื่อความไม่ให้เกิดความเอน่าสงสัย
โอเคครับพี่จะเก็บไว้ในรถ
ไปหาที่ซุ่ม
ผมเป็น เอ็ม ซี ที
ดับเครื่องอ่ะ
เดี๋ยวทาง Marksman scout แล้วพบอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ Hunter Hunter One ฟังอีกที
รถ
ถ้าเราเอ่อ alert เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณไปรหัสคือเอ่อรหัสอะไรดีวะเอ่อคาโลแล้วกัน
ก๊อปปี้คาโล
เอางี้ถ้ามี alert หรือว่าจะให้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจะไปเดินไปเดินใกล้ๆมันอ่ะแล้วก็ถีบแม่งแล้วก็ลุมลุมชกแม่งเลย
อันนี้ครับพี่ช่วยกันทีแต่ยังไม่เห็นใครเลยกดถีบแล้วก็กดต่อย
ตัดผมมันไม่น่าสงสัยใช่ไหม
โอเคเอ่อรหัสในการหาเราเอ่อ
จาก Hunter ถึง Hunter One เอ่อทางด้าน North West ของเมืองมีรถกระบะติด tow อยู่นะ แต่แต่ไม่แต่ไม่มี gunner หรือ driver
โอเคโอเคเดี๋ยว Hunter One เดี๋ยวขอดู
ไอ้นี่มันรถโจรนี่หว่า
ไอ้รถไอ้รถที่มันจอใช่หว่า
ใช่
หมู่บ้านพังอะแล้วก็ไม่น่ามีประชาชนอยู่แถวนี้ถ้าเรามาตรงนี้อาจจะเป็นที่ต้องสายได้เราจะเลี่ยงตอนนี้ Hunter One แยกแยกคนออกเป็นเอ่อสองคู่
Copy
ตอนนี้เราอยู่ เอ สิบสอง
นาธานอย่ามัวต้องโหลมูฟมา
เอ สอง มีรถที่เสียแล้วเป็นเอ่อรถติด พี เค เอ็ม
ก๊อปปี้มี เอ่อ contact อะไรไหม อยู่ข้างรถ
ตอนนี้ไม่มีเออเราพบเหมือนเป็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรง เอ สิบ แล้วก็ เอ สิบเอ็ด แล้วก็มีรถเอ่อเป็นรถขนส่ง transport เดี๋ยวเราขอสักครู่แป๊บ เหมือนเป็นศพทหารนอนอยู่จะให้เราเข้าไปไหม
เอ่อ standby
เออเหมือนเราเจอเหมือนเป็น ไอ อี ดี หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ กลางถนนเช็คนะตรงระหว่าง เอ สิบ รถที่คว่ำ เห็นไอ
รู้สึกแถวนี้จะมีการปะทะกันนะ
อี ดี
ผมส่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็ค แต่หลีกเลี่ยงกลางถนนละแยกไปเป็นไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ เอ หก
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ แปด กำลังเข้าเช็คตรงศพ เอ สิบ
ก๊อปปี้
โอเคเราเจอศพละ
ซีสองชั้นสามมีมันมีเหมือนมีศพคนเหลืออะไรสักอย่างอยู่ข้างใน
แจ้งอะตอนนี้เราเราอยู่ตรงกลางถนนระหว่าง เอ สิบ เราเจอศพทหารหนึ่งคนคาดว่าน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อฝั่งเราหรือเปล่า
เช็คก่อน
แต่เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ของอเมริกาส่วนอีกศพหนึ่งเป็นศพเอ่อเหมือนเป็นชุดทหารที่นี่ ออกจากป่า
ก๊อปปี้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปตอนนี้เราอัพ intel ลงโทรศัพท์ละ
ก๊อปปี้
เออคุณไปโรอยู่ไหนเนี่ย
ให้เราไปจุดไหน
เสียงเสียงเสียง
เออนี่เสียงร้อง
ทางนี้ใช่ไหมครับ
What the fuck
ใครได้ยินไหม
ไปเลยไปทางนี้ทางนี้
ตรงนี้มีผู้รอดตรงนี้มีคนรอดชีวิตตรงนี้มีคนรอดชีวิต
เออ
เอ่อตรง ตรง เอ สิบเอ็ดเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไปเราไป
ไปเพื่อน
เจอแล้ว เอ้ยแมนเป็นไงวะ
ผู้นาย hunter team หรือเปล่า
Yes
เฟนเซอร์เดี๋ยวให้นาธานไปพร้อมกับคุณนะ
อะไรนะ
ผู้นายเจออะไรบ้างไหม
เราเจอแต่เพื่อนนายอ่ะ ตายกลางถนนคนหนึ่งแล้วก็น่าจะศพ enemy คนหนึ่งอ่ะนายเป็นไงบ้าง
ตายกันเพียบเลย
ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ทำมาจากทาง north ของคุณ
ตีอ่ะ
โอ้เช็ด
ไม่รู้ว่ามันถอนไปหรือยัง แต่ผู้นายไม่เจอพวกมันใช่ไหม
ไม่เจอแต่เพิ่งมาเมื่อกี้น่ะ
โอเคโอเค
เพื่อนนายที่เหลืออยู่ไหนวะ
นายจะเป็นปุ๋ยไปแล้วเหลือฉันรอดคนแค่คนเดียว
เด็กกาแฟ
ฉันไปหาเอกสารมาให้แป๊บนึง
ตอนนี้เราเจอผู้รอดชีวิตหนึ่งได้เป็นทีมของเราน่าจะเป็นฮันเตอร์ที ตอนนี้เออกำลังหาเอกสาร ทีมของ ฝ่ายเราอ่ะเสียชีวิตประมาณสามคนตอนนี้ตอนนี้กำลังเอาเอกสาร
นายพวกนายเก็บไปเลย
ตัวแม่ข้างล่างไป
น่าจะมีเอกสารอีกแผ่นหนึ่งอยู่แถวนี้อ่ะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
กำลังเดินเข้าไป
โอเค
ระวังด้าน
เดี๋ยวฉันขอนั่งพักสักหน่อย
เฟรลี่เฟรลี่
ฮัน Hunter three ทีมีกี่คนน่ะ
มีสี่คน
มีสี่คน
น่าจะตายไปแล้ว
โอเค
สี่ถึงห้าคนอะฉันจำไม่ได้
โอเค
ก็บอกว่ามีเอกสารหนึ่งที่ยังไม่ถูกเก็บแต่ว่าอยู่แถวนี้ลองหา
เข้าไป
แต่กันหา Hunter One เจอเอกสารไหม
ไม่เจอครับ
ไฟไฟ
เอ่อ
นั่งถอยกัน
Hunter Hunter Two เข้าไปช่วย Hunter One Hunter One ถอนมา gear up ที่รถก่อน
Copy Hunter One กำลังถอยไปยศ
Hunter Two เข้าเรากำลังเข้าไปทางทาง west เออ
เอ็นวิ่งเต็มเลย
ทางนี้โดนล็อกโอ้ย enemy บนเขา
Hunter One ถอยมา Hunter One ถอยมา
เอ้ยอะไรวะ ดาวดาว man down ไว้ down
ตายแล้ว
กูจะเอาออกไปกูจะเอาออกไป
ใครมีระเบิดเอามามันระเบิดตรงนี้เลยเพราะว่า
Man down man down
ไม่เจอ มันจะพกระเบิดมาเลยผมเนี่ย
Hunter วะ
มีใครมีระเบิดยิงกดหน่อยโมโม่ยิงกดหน่อย
วัน ไพโลไปไพโลวิ่งเลยไพโล
เฮ้ยหนึ่งถึงห้านี่จากคุณเดี๋ยวรอดชีวิตได้ยินหรือเปล่า
ว่าว่าว่า
พวกนายมีระเบิดอะไรกันไหม
ไม่ไม่ไม่
เราต้องทำลายหลักฐานที่ให้หมดไม่ให้มันรู้เป็นพวกอเมริกามา
ไพโลมีไหม
ใช่ใช่ใช่
พูดในวิทยุพูดในวิทยุ
โมโมเดี๋ยวผมจะยิงกดให้คุณหาที่ cover ที่มันสามารถกันกระสุนได้ดีกว่าต้นไม้เยอะ
ได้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 
โอเค
ไอ้เจ็ดเค
Man down man down Man down
จุดไหนแจ้งเรามา